5 4 3 2 action
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มารีวิวขนมลูกกระตา
โชว์หน่อยสิ
แล้วน้ำขิงอยู่
โชว์ขึ้นมาหน่อย
ขิง
นี่
นี่
มาบังหน้าทำไมล่ะลูก
แล้วก็เราจะแกะเลยนะคะ
ช่วยแกะไหม
โอเคเลย
อยากกินอยากกิน
ไม่ได้กินพี่จะดู
ไหน กินอ๋อกินอย่างนี้เหรอ มันต้องเอาออกมาไม่ใช่เหรอออกมาหรือเปล่า
โอเค
มันมีแค่หน้าตาแบบเนี้ย
เหรอไหนชูหน่อย ยกขึ้นมา ไม่หยิบยกขึ้นมา
กินเลย
กินเลย กินลูกกระตาไปแล้วหนึ่งดวง
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยว
อร่อยไหม
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
รสชาติ
ดูหน้าตา เอาออกมาจากปากแล้วให้น้ำกินสิ
ไม่เคยออกยูทูบหรอก ขอบอก
ออกตู้เย็นเลย
ออกตู้เย็น โอ้
เอ้ยใส่น้ำ ใช่ไหม
รสชาติเป็นไงบอกสิ
รสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานไหม
หวานไหม
หน่อยไหม
หวาน
หน่อย หวานแล้วอะไรอีกมันไหม
มันไหม มันลื่นด้วย
ลื่น
เนี่ย
นี่มาจากช่องไหนเนี่ย
ศูนย์
นี่มาจากช่องศูนย์
ใช่ ตั้งชื่อศูนย์เฉยๆ
แค่ดูหน้าก็ตลกแล้ว
ชื่อช่องพ่อชื่อ สุพรรณพุทธเหม็น โอเค
ช่องพ่อ
ใช่
แล้วช่องแม่
พ่อน้ำขิงมาช้าไปหน่อยไม่ให้กินหรอก
โหเหลือตาหนึ่งนี่คือ ตาที่สอง
กินเลยอร่อย
บอดเลยกัดนิดเดียวก็บอด
เป็นอย่างนี้
โอ้นี่ครับ ยอดเลย จมูกอะไรมีสองอัน
เป็นยังไง
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
เหนียว
เหนียวด้วย
เอาใส่ลูกตาใหม่
อย่างนั้นแหละ
มันก็ทำไม่เป็น
เฮ้ยได้แล้วกูได้แล้ว
แล้ว
เออ
จมูกมีสองอันนะ มีลูกตาด้วย
ได้ยัง
ทำตาเหลือกดิ ทำตาเหลือกหน่อยหลับตาทำไมล่ะทำตาเหลือก
ทำตาเหลือกยังไง
ลืมตาไง
ทำแบบนี้ไง
ทำไงไปโน
อย่างเงี้ยเป็นเนาะ
นี่มันตาเข
ตาเขก็ได้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย